วิดีโอชิ้นนี้จะสาธิตถึงวิธีการใช้งานโปรแกรมในส่วนของการชำระค่าบริการค่าสินค้า หรือการโอนเงินธนาคารนะครับ โดยอันดับแรกคลิกปุ่มชำระค่าบริการ ผมจะใช้ใบเสร็จใบเดียวนะครับ ที่จะแสดงให้เห็นถึงการทำงานต่างๆ ได้ภายในใบเสร็จใบเดียว เลือกลูกค้ารายเดิมขึ้นมาดับเบิลคลิกขึ้นไปเพื่อทำการแก้ไข นะครับ จากนั้นให้เลือกค่าบริการหรือสินค้า คลิกเลือกนะครับ มาเลือกนะฮะค่าบริการหรือสินค้าที่ต้องการ นะครับ จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับจำนวนเกือบ100รายการอยู่ในระบบฐานข้อมูลเป็นที่เรียบร้อย แต่ถ้าหากไม่มีอยู่ในรายการเราสามารถเพิ่มเติมภายหลังได้ สมมุติเป็นชำระค่าน้ำแล้วกัน นะครับ แล้วก็ใส่หมายเลขผู้ใช้นะครับ อะไรก็ว่าไป ในช่องนี้จริงๆ แล้วก็คือการสแกนรหัสบาร์โค้ดนะครับของการประปานั่นเองนะครับ จากนั้นใส่ ชื่อผู้ใช้ น้ำแล้วกันนะครับ กด enter ใส่จำนวนเงินเข้าไปนะครับผมว่าต้องการชำระเท่าไหร่นะครับ ซึ่งจะมีอัตราค่าบริการที่เราตั้งไว้ล่วงหน้าแล้วรอรับอยู่แล้วก็คือ 12 บาท เช่นสมมติ 200 บาท กด enter นะครับผม ถ้าหากมีค่าบริการอย่างอื่นอีกคลิกเข้าไปเลือกใหม่นะครับ จากนั้นก็กลับไปที่การเลือกค่าบริการ นะครับ เช่นเป็นค่าโทรศัพท์ของ TT&T หมายเลขโทรศัพท์ นะครับ ชื่อ นะครับ แล้วใส่ยอดเงินเข้าไปนะครับ เช่น 150 บาท Enter นะครับผม กรณีของการโอนเงินธนาคารนะครับ ก็คลิกที่ปุ่มโอนเงินธนาคาร ให้เลือกธนาคารก่อนนะครับ ปกติก็มีครบนะครับ อยู่ในระบบฐานข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เช่นเป็นธนาคารกรุงเทพ เลือกประเภทของบัญชีออมทรัพย์ ใส่หมายเลขบัญชีเข้าไปนะครับ อะไรก็ว่าไป ชื่อของผู้รับ นะครับ สาขา นะครับ และจำนวนที่จะต้องทำการโอน เช่น 500 บาท Enter เข้าไปนะครับ ปกติแล้วเนี่ย อัตราค่าบริการของการโอนเงินธนาคารเนี่ยจะสามารถแก้ไขได้นะครับ ขึ้นอยู่กับจำนวนของการโอนนะครับ ตอนนี้ผมตั้งไว้เป็นที่ 10 บาทเอาไว้เฉยๆนะครับ แต่เราสามารถที่จะทำการแก้ไขได้ โดย ไปที่รายการหลัก ตั้งค่าอัตราบริการชำระเงิน นะครับผม จากนั้นลองย่อเข้ามาดูไปเลือกที่โอนเงินธนาคาร สมมุติธนาคารกรุงเทพนะครับ คลิกเข้าไป คีย์เข้าไปใหม่เช่น 30 บาท กด Enter ตอนนี้ระบบจะถูกบันทึกนะครับข้อมูลจะถูกบันทึกลงระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปิดหน้าจอลงไป นะครับ ต้องลบรายการทิ้งออกไปก่อนนะครับผม จากนั้นทำใหม่ ใส่ธนาคาร ประเภท หมายเลขบัญชี ชื่อบัญชีผู้รับนะครับ สาขาอะไรก็ว่าไปนะครับ จากนั้นใส่จำนวนเงิน 500 บาท จะเห็นได้ว่าค่าบริการนะครับ เราไปเปลี่ยนใหม่เมื่อสักครู่นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะคิดราคาใหม่ที่ 30 บาท แต่ช่องนี้เราสามารถเข้าไปแก้ไขได้ด้วยเช่นเดียวกัน เช่นผมคิดเป็น 50 บาท นะครับ Enter เข้าไป จากนั้นเมื่อทำรายการเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วก็เหมือนเดิมครับ ก็คือคลิกที่ปุ่มชำระเงินเพื่อทำการบันทึกผล นะครับ หรือกดปุ่มฟังก์ชัน F8 นะครับ รับเงินเข้ามา โอเค สมมุติว่าไม่พิมพ์บิลแล้วกันนะครับ ก็จะกลับเข้าสู่หน้าจอปกตินะครับ จะแสดงผลรายการนะทั้งหมดได้ โปรแกรมตัวนี้ถูกออกแบบมาค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายสะดวกต่อผู้ใช้งานทั่วๆไป ตามที่ทุกท่านได้เห็นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ ขอบคุณครับ